ฮ่า
สี่
จ้าฟังนะ
สอง สามสี่ สอง
ห้า หนุ่มเดี๋ยวไปนับดูในเครื่องอีกจะรู้
เวียงน่าจะ
หก ต่อ
เอ้ยลงแล้วยังพึดอยู่เลย
แต่ก็เรียกว่าข้างดู
ไม่ผ่าน ครูบอกว่าเวลาบินน่ะมือตืดตืดไม่ใช่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นี่ปืดลอย ไปต่อ ไม่ผ่านเมื่อกี้น่ะ
ครูถ้าไปต่อไป
ขึ้นมาแล้วจะให้มันลงทำไมล่ะ
นี่เราบังคับ
เพราะใบพัดมันก็ ยังปกติอยู่
อ๋อ อัตราเร่งแรง เสือ
เยียงรถบังคับ รู้สึกเป็น
รู้ท้ายเบียดกูคืน
รู้สึกเป็นไงบ้างได้มาออกทีวี ชี้อาชีพที่ ก็นะ
นี่ก็
วันนี้ก็เป็นไงครับมันไหมครับ
นิดหน่อย
รู้สึกว่าฝีมือจะพัฒนาขึ้นอีก
นิด
อีกนิดหนึ่ง
ว่าเราดูมือมือจะตกอีกแล้วน่ะ มันเกเกรอะ
เฮ้ยเว้ยรอรอ
เอ้ย
รอเว้ย
เลยตุน
เก่งเว้ย
ก็ดีสิ
ครับ
มา
เร็งสุดก็มาเร็งสุด
เฮ้ยเก่งเว้ย
ข้าง รถโจรจะมาได้เครื่องตู้แกตันบ้าอะไร
ว้าย
อันนี้ถือว่าผ่านครับอภัย
ดูมือบังคับนะฮะ ดูมือดู
ก็เด็ก ก็เด็ก
ก็ไม่รู้
You baby เย้เย้ เออ
โอ้นิ่งๆเลยนะวันนี้
วันพระครับ
รู้สึกว่าวันนี้จะซ้อมเกมมาเยอะเลยบินดีเป็นพิเศษ
เด็กชายคนนี้ครับ
คนนี้ครับห้ามชมเขาเด็ดขาดมิฉะนั้น
คืน
เครื่องตกแน่ๆ
ตก
นั่นเสือครับ
ตกแต่ไม่พัง
เห็นไหม อ่านให้ลง
เออมาให้จะลง
แค่น่ะ มาเร่งสุดมาเร่งสุด อะไรอื้อเจีย
ไม่สุด
โอ้โหสวยมากครับ
เตเร่งอื้ออย่าเจียนะ แต่ก็ไม่เร่งสุดไปไหนเร่งสุดไปไหน เออน่ะ
อ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
อ่า
ไหวจะรับละ
ชิบหายตูน
กินตาเยอะจะรับละ
ว่าแล้ว ไม่ไว้ใจตูน
ไว้ใจรักเวยบาร์
เจ๊แบบเดี๋ยวไปซุ่มอันอย่างพี่น้องน้อง เดี๋ยวอันเจ้าดีทุกอีก
มาเราไว้ครู
เจไม่ลองก็ไม่รู้อันนี้ครั้งแรก
เดี๋ยวไปดูในวิดีโอเอา
ครั้งแรกก็ขนาดนี้ ครั้งต่อไปจะขนาดไหน
ตูนพ่อมตาย หักเลยอาเซ่เนี่ย
หัก ฮะเซตนี้ก็เซต
เตะตีนข้างน่ะ
จะรู้เหรอ
ตุรอเลยอะตุนเออว่ะ โอ้เคยอะตุน เป็นลางไม่ดีนะนี่
โอ้โห โอ้ยจับภาพทันหรือเปล่าเมื่อกี้เดี๋ยวไปรีเพลย์ดูนะฮะอีกรอบ
อ่ะ
โอ้ โห โอ้ยจับภาพทันหรือเปล่าเมื่อกี้เดี๋ยวไป รีเพลย์ดูนะฮะ
ไปพัดอันละกี่บาท
อันเยอะอันต่ออยู่กับมันแต่ตอนเอ็กลิงตุกนะมันเคยเอากูคืน เข้าใจไหม
อ๋ออ๋อน้ำมันก็แพง
โอ้ไปยืนอยู่ระหว่างเสาหน้าหนุ่ม มั่นใจ โอ้โห แตะเสานิดนึงฮะ
ก็พอใช้ได้
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ ยอดเยี่ยมครับ
ชนตากล้องฮะ โอ้โห
เข้าใจว่าเครื่องบินเลยเป้งเลย
ชนเมื่อกี้ นี่ครับ สภาพ
ได้รับบาดเจ็บนิด
ไหนไหนดูสิ
ๆได้รับบาดเจ็บ
อยู่ที่เดิมอะไรเดี๋ยวซูมไปหา
การหา
กลับบ้านไปซ่อมเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ มาบินต่อครับ
นี่ครับลำผม